ตามรอย สิบ โลเคชั่นไทยใน MV K-POP เรียกได้ว่าปังที่สุดในนาทีนี้กันแล้วนะครับสำหรับ MV เพลง Rockstar ซิงเกิลเดี่ยวแรกของ Lisa Blackpink นะครับภายใต้สังกัดใหม่อย่าง LLOUD ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เยาวราชแตกนะครับเพราะว่า MV เพลงนี้เนี่ยยกกองมาถ่ายกันที่เยาวราชนะครับตั้งแต่บริเวณแยกเฉลิมบุรีไปจนถึงโรงหนังออสการ์เก่าที่เพชรบุรี สามสิบเก้า ซึ่งพอ MV ปล่อยออกมาเนี่ยก็ทำให้ FC ปริมาณมหาศาลเนี่ยแห่แหนกันไปรวมตัวกันเพื่อตามรอยลิซ่านะครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ MV เพลง Kpop เนี่ยเลือกประเทศไทยเป็น setting ในการถ่ายทำดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาคัด สิบ โลเคชันไทยที่เคยไปปรากฏอยู่ใน MV K-POP เผื่อใครเนี่ยจะอยากไปตามรอยกันนะครับ เริ่มจากเพลงแรกที่เพิ่งปล่อยมาไม่นานนี้นะครับ อย่างเพลง Supernova ของสาวๆวง aespa ที่ยกกองกันมาถ่ายในโลเคชันต่างๆ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็นนทบุรีนะครับ ตั้งแต่อาคาร M Thai Tower ที่ย่านลุมพินี เอ็ม ที ที Sport Center เมืองทองธานี คอนโดแชงเชลิเซ่ที่ติวานนท์รวมถึงอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของกรุงเทพอย่าง Skywalk บี ที เอส ช่องนนทรีซึ่งก็ไม่ใช่แค่สี่สาววง aespa เท่านั้นนะครับ หนุ่มๆบอยแบนด์จากตึกฟ้าอย่างวง Stray Kids เนี่ย ก็เคยใช้ Skywalk ของ บี ที เอส ช่องนนทรีเนี่ย เป็นโลเคชันหลักในการถ่ายทำ MV เพลง My Side เพลงช้าในมินิอัลบั้มที่ สาม อย่าง ไอ เอ็ม ยู ถัดจากรถไฟฟ้าเนี่ยมาที่สถานีรถไฟกันบ้างนะครับ อย่างสถานีรถไฟหัวลำโพง ที่สาวๆจากวงอีดาเลซอนยอหรือว่าลูน่าเนี่ยเคยมาถ่าย MV เพลง So What นอกจากนี้เนี่ยยังถ่ายในสถานที่อื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ตึกมหาทุนพลาซ่า แล้วก็ตึกร้างเมืองทองธานี มาทางฝั่งค่าย HYBE กันบ้างนะครับกับสาวๆวง LE SSERAFIM ที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งมาถ่ายทำ MV เพลง Unforgiven ซึ่งก็ได้เลือกใช้โรงแรมเมโทรโพลแถวๆเพชรบุรีตัดใหม่ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญรวมไปถึงโรงหนังตั้งเซียฮวดรามา โลเคชันที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนประจำจังหวัดนครปฐมเป็นฉากหลักของ MV มาที่หนุ่มๆกันบ้างนะครับกับ เอ็น ซี ที โดแจจอง unit พิเศษที่ประกอบไปด้วย member สาย vocal อย่างโดยอง แจฮยอน แล้วก็จองอู ซึ่งมาถ่ายเพลงหลักในอัลบั้มเปิดตัวอย่าง Perfume ที่ Act Studio ของคุณบอยถกลเกียรติ และก็คฤหาสน์ที่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นสตูดิโออย่าง Manner Studio ที่รามคำแหง รวมไปถึงอากัสดีหรือที่รู้จักกันในนามชูก้า บี ที เอส ซึ่งยุนกิก็มาถ่ายโซโล่ซิงเกิลอย่างแฮกึม ผลงานเพลงแนวฮิปฮอปที่เป็นเพลงหลักของอัลบั้ม D-Day ที่เวิร์กนาคอนเกษมย่านสัมพันธวงศ์เช่นเดียวกับบอยแบนด์ Gen สี่อย่างวง ATEEZ ที่ปล่อย MV เพลงฮาราเซียมาเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งบรรยากาศ post apocalypse ในช่วงท้ายของ MV เพลงเนี่ย ก็ได้เลือกเอาสถานที่ในกรุงเทพ อย่างห้างร้างนิวเวิลด์ย่านบางลำพูเนี่ยเป็น setting ในการถ่ายทำอยู่ตามเมืองตามตึกกันมาหลายเพลงแล้วนะครับหนีไปเที่ยวทะเลกันบ้างนะครับกับเพลงช้าๆชิลๆจากยองแจ ก็อตเซเว่นที่มาถ่าย MV เพลงเออเดย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ชายหาดบางแสน ซึ่งวง K-POP ที่มาถ่ายที่ทะเลของประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีตัวแม่ของวงการอย่าง Girls' Generation ที่มาถ่าย MV เพลงปาร์ตี้เพลงสไตล์ซัมเมอร์สนุกๆที่มีฉากหลังเป็นทะเล ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็เลือกเกาะสมุยเป็นโลเคชันในการถ่ายทำซึ่งการบินไทยที่เป็นสปอนเนี่ยก็ได้ airtime ไปเต็มๆซึ่งถ้าพูดถึงวงใน Gen สองอย่าง Girls' Gen เนี่ยอีกหนึ่งบอยแบนด์ระดับตำนานอย่าง SHINee ก็เคยยกกองมาถ่าย MV เพลงวิวถึงนครปฐมในโซนกองถ่ายละครอย่างกันตนามูฟวี่ทาวน์ซึ่งนอกจาก สิบ เพลงที่ว่ามาเนี่ยจริงๆก็มี MV K-POP อีกหลายเพลงนะครับที่มาถ่ายทำกันที่ประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากแชร์เพลง Kpop ในดวงใจที่มาถ่ายทำในไทยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับและสำหรับใครที่กำลังจะแพ็คกระเป๋าเพื่อไปตามรอย MV K-POP และกำลังมองหาร้านกระเป๋าและอุปกรณ์เดินทางเจ๋งๆเนี่ยตรงนี้เลย InTrendMall ศูนย์รวมกระเป๋าและอุปกรณ์เดินทางคลังแสงสำหรับคนชอบเที่ยว